หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอย รุ่นนี้ไปออกที่วัดโตนดนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ หลังชั้น 5มีพระพุทธอยู่ตรงกลางนะครับ ในรุ่นนี้ถ้าที่เห็นมีเนื้อนวะด้วยนะครับ นี่แต่เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงที่ผมเคยพบเห็นเป็นเนื้อนวะก็มีนะครับ เขียวๆนี่เนื้อทองแดงนะครับ แกะพิมพ์หลวงพ่อสงฆ์นะครับ มีโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นโค้ดเป็นคำว่าดีนะครับตอเด็กสระอีดีนะครับ นี่ดูเรื่องจีวรนะครับ มีความผิวไหวนะครับ คมชัดลึกนะครับ ตัวสอนนะครับ นี่หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ คมชัดนะครับ พื้นเหรียญนะครับ มีความเรียบตึงนะครับ นี่ ด้านหลังนะ หลังนั้น5นะครับ แล้วก็มีพระพุทธอยู่ตรงกลางยันนะครับ ออกแบบได้สวยงามนะครับ ถือว่าน่ากลัวจะสร้างเยอะนะครับ ปี 2521 นะครับ พื้นเหรียญมีความเรียบตึงนะครับ นี่รอยหูปิ้นนะครับ นี่แล้วก็ข้างปั๊มกินครึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับ นี่รอยตัดนะครับ ต้องสังเกตให้ดีนะครับ ในรุ่นนี้จบที่โค้ดนะครับ เล่นพระที่มีโค้ดไว้ก่อนนะครับ แท้แน่นอนนะครับ จบง่ายนะครับ นี่ก็หลักร้อยต้นๆนะครับ ไม่แพงนะครับ